นี้ 16 กรกฎาคม 2567 วันนี้มาขออัปเดตต้นลำไย ลูกลำไย ก่อนที่เขาจะเก็บในวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็คือประมาณอีก 5 วันนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกโตมาก แต่นี่ถ่ายข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขายเหมาไปแล้ว 40,000 บาท เดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกจะไปถ่ายใกล้ๆชัดๆไว้เป็นที่ระลึกอีกสักครั้งค่ะ อาปิง ปิง ตอนนี้เขาทำนากันเรียบร้อยแล้ว ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ต้นข้าวเขียวละ อีกเดี๋ยวจะสวยเลยค่ะ